ระบบสำนักงานอัตโนมัติ ความหมายและความสำคัญของระบบสำนักงานอัตโนมัติ ระบบสำนักงานอัตโนมัติ คือการนำเอาเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์มาประยุกต์ใช้ ในกระบวนการต่างๆ ของงานสำนักงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดความผิดพลาด และให้ความสะดวกสบายในการทำงาน ประโยชน์ของระบบสำนักงานอัตโนมัติ ระบบสำนักงานอัตโนมัติช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ลดเวลาในกระบวนการต่างๆ ลดความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และเพิ่มความถูกต้องในการทำงาน นอกจากนี้ยังช่วยในการอัปเดตข้อมูล และติดตามสถานะงานได้อย่างรวดเร็ว องค์ประกอบของระบบสำนักงานอัตโนมัติ หนึ่ง ระบบจัดเก็บและค้นหาข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ระบบที่ช่วยในการจัดเก็บและค้นหาข้อมูลเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ เช่น ระบบการจัดเก็บเอกสารอย่างมีระเบียบ และระบบการค้นหาที่มีความสามารถ สอง ระบบการจัดการงานและการแจ้งเตือนอัตโนมัติ ระบบช่วยในการจัดการงานและกำหนดกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการแจ้งเตือนกิจกรรมที่ต้องดำเนินการ ทำให้ไม่มีงานที่หลงเหลือและลืม สาม ระบบการจัดการปฏิทินและการนัดหมาย ระบบที่ช่วยในการวางแผนปฏิทินและการนัดหมายของพนักงาน ช่วยในการจัดการเวลาและทรัพยากรที่ใช้ในการประชุม และกิจกรรมต่างๆ สี่ ระบบจัดการกระบวนการอนุมัติและการลงนามเอกสาร ระบบช่วยในกระบวนการอนุมัติเอกสารและการลงนามโดยอัตโนมัติ ทำให้กระบวนการนี้เป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ระบบสำนักงานอัตโนมัติมีบทบาทสำคัญ ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในสำนักงาน ช่วยให้กระบวนการทำงานเป็นไปอย่างรวดเร็ว แม่นยำ และสามารถปรับปรุงกระบวนการต่างๆ ได้อย่างสม่ำเสมอ